ห้องน้ำที่เราทำเนี่ยที่เราจะคิดทำเนี่ยนะครับสิบห้องขึ้นมาเนี่ย นะ ก็อย่างที่พี่นวัดบอกนะสิบห้องเนี่ยที่พี่นวัดบอกว่าสองแสนบาทเนี่ยเห็นไหมครับ ที่ลุงช่างคำนวณก็คือ แค่ส่วนที่อยู่ในห้องนะครับหนึ่งอ่าห้องละเจ็ดพันเนี่ยเห็นไหมครับสองห้อง ห้องละเจ็ดพัน นะครับสิบห้องก็ตีไปเลยเจ็ดหมื่น นะ ส่วนอันนั้นคือส่วนส่วนที่อยู่ในห้องเท่านั้นนะครับ ทีเนี้ย นะครับสิบห้องตีพวกวัสดุอุปกรณ์ต่างๆในเจ็ดพันนะเจ็ดพัน เจ็ดพันบาทไอ้นี่อย่างต่ำแล้วนะครับ อย่างต่ำแล้วก็ได้มาตรฐาน นะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นคือห้าพัน ห้าพันยังยังยังไม่พอเพราะว่าวัสดุอุปกรณ์มันสูงขึ้นนะครับค่าวัสดุอุปกรณ์มันแพงขึ้น นะแล้วก็คิดขึ้นมาประมาณห้องละเจ็ดพัน ทีเนี้ย สิบห้องเนี่ยมันจะมีทั้งเสาปูนนะเสาปูน กี่ต้นเดี๋ยวจะคิดคิดคำนวณมาให้ดูนะครับระยะนะครับระยะห่างช่องไฟต่างๆ ช่องไฟที่เราจะทำห้องน้ำเราจะทำเล็กลงนะครับไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เท่าห้องเดิมห้องเดิมมันมันเป็นสองเมตรนะครับเวลาเราเข้าไปปลดทุกข์มันสบายนะครับรู้สึกสบายว่าเพราะว่าห้องน้ำมันกว้าง นะครับห้องน้ำกว้างทำให้ อ่า เวลาเราไปปลดทุกข์อ่ะ นะอัดมาทั้งวันอ่ะนะครับคือปวดมากๆนะไม่ว่าจะเป็นหนักหรือเบานะยิ่งถ้าเป็นหนักเนี่ยนะครับถ้าเราได้ไปเข้าห้องน้ำนี่แบบห้องน้ำแบบ มันไม่แคบอ่ะคือมัน นะ พอได้ปลดปล่อยออกไปแล้วมันรู้สึกโอ้ยโล่งเหลือเกินนะครับมีความสุขเหลือเกินในการปลดปล่อยนะทีนี้ ห้องที่จะทำใหม่ อ่ะอันแน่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 มีบุญเล่น ห้องน้ำที่จะทำใหม่เนี่ย จะลด ระยะห้องลงเหลือ ไม่เกินเมตรห้าสิบนะครับไม่เกินเมตรห้าสิบอาจจะเมตรยี่สิบ เมตรยี่สิบเมตรสามสิบเซนอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มันเข้ากับกระเบื้องนะถ้าให้เข้ากับกระเบื้องขนาด อ่า ขนาดยี่สิบห้าเซนเนาะ ถ้าเป็นกระเบื้องยี่สิบห้าเซนเนี่ยนะครับยี่สิบเซนถึงยี่สิบห้าเซนเนี่ย เราทำเมตรยี่สิบห้านะครับมันก็จะเข้าล็อกพอดีนะครับเราจะต้องคิดใส่กับกระเบื้องปูพื้นเป็นหลัก นะห้องน้ำเนี่ย โดยที่เราต้องไม่ต้องไปตัดแต่งอะไรมันมากนะครับปู ห้าแผ่นแล้วก็ได้เลยนะครับประมาณนั้น ถ้ากระเบื้องสี่สิบมันกระเบื้องสี่สิบถ้าสี่แผ่นมันเมตรหกสิบนะครับนี่แล้วเราคิดระยะแบบเนี้ย คิดคำนวณคร่าวๆแบบเนี้ยนะครับเราจะได้ห้องน้ำมาตรฐานและเข้ากับกระเบื้องปูพื้นนะครับกระเบื้องปูปูผนังเขาทำอัตราส่วนเท่าๆกันอยู่แล้วกับกระเบื้องนะครับก็จะคิดมาอยู่แล้วเนาะมาตรฐานอยู่แล้วโรงงานนะครับ เอ่อ ปูน อิฐบล็อกนะอิฐบล็อกกอแล้วก็อ่า นี่เดี๋ยวลุงช่างก็จะไปดูนะครับ เพราะว่าไปเห็นที่อ่า ไปทางอำเภอสองดาวนะครับ เห็นเขาขายบล็อกบล็อกที่เขาอัดที่มันหนามันแข็งแรงนะครับ ส่วนบล็อกสระบุรีอยู่ที่พังโคนนะครับ บล็อกที่เป็นบล็อกธรรมดาที่เป็นอิฐบล็อกธรรมดา อ่าที่แบบราคาส่งอยู่ที่อำเภอพังโคนนะครับ ผ่านไปแล้วไปเห็นแล้ว ส่วนบล็อกที่อ่าที่เป็นโรงงานที่แบบบ้านๆเขาทำกันนะครับ อยู่ ทางไปอำเภอสองดาววันนั้นลุงช่างขับรถผ่านไปก็สังเกตดูระยะทางว่ามันมีสิ่งของที่เราอาจจะ นำมาใช้ในพื้นที่เนี่ยว่าตรงไหนเขามีที่ที่ผลิตนะก็ไปเห็นที่ทางไปอำเภอสองดาวเนี่ยเห็นแล้วอีกเจ้าหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะไปดูว่า เขาสามารถที่จะนำมาส่งให้เราได้วันไหนนะครับเดี๋ยวลุงช่างจะไปดูแล้วก็จะมัดจำให้เขาเอามาส่งเลยนะครับเพราะว่า <coughs> เราจะเริ่มทำเลยนะครับเพราะว่า ทำไมเราถึงจะเริ่มทำเลยเพราะว่า YouTube ที่อยู่กับเราเนี่ยมันน้อยลงนะหนึ่งมีลุงช่างสองบ่าวมืดสามแฟมิลี่บ้านนา นะ ไทยบ้านนอกเสือพาไปผู้ชายมีห้าคนนะครับผู้ชายที่มีห้าคน หลักๆมีห้าคนผู้หญิงก็มีปุ๊พี่แอน นะ ป้าไทยบ้านป้าดาป้าดานี่ก็เน้นไปทางสวนนะครับไปทางสวนรดน้ำต้นไม้จัดสวนจัดอะไรก็ให้ป้าดาทำไปเพราะป้าดาเป็นโรคหัวใจเนาะเป็นโรคหัวใจก็ต้องดูแลสุขภาพนะไม่อยากให้ทำทำเกี่ยวกับงานปูนมันหนักนะครับ นะพี่แอนก็ เดี๋ยวก็เจ็บนู่นเจ็บนี่บ้างนะกลัวมดลูกเคลื่อนก็เราก็ว่ากันไปเนาะก็อะไรที่ save ผู้หญิงได้เราก็จะ save ปุ๊ก็เหมือนกันเนาะ ก็เป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็ต้องให้เขาทำส่วนที่เบาๆ ส่วนที่เบาก็หมายถึงว่ายกยกบล็อกนะครับยกบล็อกทีละก้อนสองก้อนมาให้คนก่อเนาะ แล้วก็เสิร์ฟปูนเขาเรียกว่าเดินปูนนะครับนั่นคืองานผู้หญิงทำนะครับส่วนงานผสมปูนต่างๆก็เป็นผู้ชายนะผสมเสร็จก็ให้ผู้หญิงเดินปูนใส่คุถังไปให้คนก่อก็ก่อไปนะครับก็จะได้ทำงานเป็นกระบวนการเป็นกองทัพนะครับเขาเรียกว่าเป็นกระบวนการ process ต่างๆนะครับที่ ในการทำงานนะก็เรียกว่า process นะในการทำงานก็จะเป็น กระบวนการที่ ทำงานให้ง่ายขึ้น เบาแรงนะและประหยัดเวลาแล้วก็ทำงานได้ไวขึ้นนะ ทีเนี้ย มันก็จะมีโครงสร้างที่เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะเพราะเราไม่ใช้ไม้แล้วทุกวันเนี้ยถ้าใช้ไม้มันก็เป็นอนาอนาคตไปถ้าเป็นใช้ไม้นะครับมันก็จะปลวกกินมั่งอะไรมั่งเพราะว่าเป็นไม้โรงเลื่อยเนี่ย ไม้โรงเลื่อยที่โรงงานมันจะเป็นไม้เนื้ออ่อนมันมันไม่มีใจมันไม่มีแกนไม้ไม้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้พวกไม้ยางนาไม้อ่า ยางพาราหรือไม้อะไรต่างๆที่เป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับนะโครงสร้างมันไม่เหมือนไม้ ไม้ที่มีแกนก็อย่างพวกไม้ประดู่ไม้แดง อ่าไม้จิก <coughs> นะ พวกเนี้ยมันจะหายากแล้วนะนับวันยิ่งจะหายากเพราะว่ามันเป็นไม้ที่โตช้านะครับไม้ที่โตช้า แต่ไม้เศรษฐกิจจริงๆก็จะเป็นไม้อ่าไม้ประดู่ นะครับไม้ประดู่นี่ก็โตช้าเหมือนกันนะใช้ระยะเวลา สามสิบ สามสิบปีเป็นอย่างน้อยนะถึงจะถึงจะสามารถมีแกนให้เราได้ใช้งานเนาะ นะครับเท่าที่ประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ <coughs> ถ้าเป็นไม้เนื้ออ่อนเนี่ยมันโตไวพวกไม้อ่า <coughs> ไม้อะไรไม้โตไวไม้ยางนาเนี่ยโตไวนะครับเป็นไม้ห่วงห้ามประเภทหนึ่งก็จริงแต่ว่า ถ้าปลูกในพื้นที่เรานะขออนุญาตตัดได้นะครับขออนุญาตตัดได้ต้องขออนุญาตนะครับย้ำนะครับต้องขออนุญาตนะครับ นะครับนะเราประสบการณ์เรามี นะการปลูกต้นไม้ในพื้นที่ก็ต้องขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตตัดในภายหลังขออนุญาตปลูก เป็นธนาคารต้นไม้ก็ได้นะทุกวันนี้มันมันหลากหลายนะครับพื้นที่ นะการทำการทำเกษตรนะครับมันมีหลากหลายนะก็เลยจะต้องเน้นมาเป็นเหล็กนะครับมาเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับเหล็กกัลวาไนซ์เหล็ก กัลวาไนซ์ก็มีหนาตั้งแต่นะเหล็กกล่องสองกล่องไม้ขีดเหล็กกล่องไม้ขีดกล่องสองสองคูณหนึ่งคูณหนึ่งจุดสองขึ้นไปความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรนะครับ ถ้าเป็นเหล็กแปรได้นะครับเหล็กสองเป็นเหล็กแปรได้นะครับแล้วก็มุงหลังคาเมทัลชีต นะเหล็กรัดคอนะครับเหล็กรัดคอเหล็กรัดคอห้องน้ำเนี่ยใช้ หนึ่งจุดแปด นะครับเหล็กกล่องสามคูณหนึ่งจุดห้าคูณหนึ่งจุดแปด นะครับเหล็กเส้นหนึ่งยาวหกเมตรนะครับ เหล็กเส้นหนึ่งยาวหกเมตรเราใช้เหล็กรัดคอกี่เส้นนะเป็นแนวตั้งกี่เส้น นะ ขึ้นมาก็จะเป็นเหล็ก จันทานนะครับหรือเหล็ก อ่า สียัวนะภาษาอีสานเรียกเหล็กสียัวมัน นะถ้าภาษาช่างเรียกเหล็กจันทานมัน จันทานขนาดยาวหกเมตรเนี่ยนะครับ ทำให้หลังคาข้างบนโล่งและกว้างนะครับนะก็จะใช้เหล็กประมาณใช้ความหนา หนึ่งจุดห้า นะครับสามคูณหนึ่งจุดห้าคูณหนึ่งจุดห้า นะครับก็น้ำหนักก็จะเบาลง นะแล้วก็ใช้เหล็กสองคูณหนึ่งนะครับแล้วก็คูณ หนึ่งจุดสอง นะครับเป็นเหล็กที่บางลง สามารถยิงสกรูแข็งแรงแข็งแรงกว่าแปรสำเร็จนะครับถ้าแปรสำเร็จ ลุงช่างไปเห็นที่อ่า ที่อ่า ที่เขาเลี้ยงวัวนะครับเขาใช้แปรสำเร็จนะครับใช้เมทัลชีทยาวไป ห้าเมตรหกเมตรอ่ะนะครับพอลมมาพายุมามันเปิดขึ้นมานะนั่นคือนั่นคือความเสียหายที่เกิดขึ้นถ้าเราใช้เหล็กแปรสำเร็จนะครับแต่ถ้าเรายิงถี่ยุคทุกรอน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  ก็มีโอกาสที่จะบิดเบี้ยวเหมือนกันเพราะฉะนั้นใช้เหล็กกัลวาไนซ์สอง เหล็กกล่องสองกล่องไม้ขีดกล่องสองนะถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับในการทำโครงสร้างห้องน้ำที่เป็นอ่าเป็นโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้นนะครับถ้าเป็นห้องเล็กๆใช้แปรสำเร็จได้นะครับแค่ห้องน้ำห้องเล็กๆห้องไม่เกินสามเมตรเนี่ยได้นะครับหลังคากว้างไม่เกินสามเมตรเนี่ย นะครับได้อันนั้นใช้แปรสำเร็จได้นะครับ <coughs> เผื่อ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะ ไปแนะนำช่างนะแนะนำช่างที่จะมาทำห้องนงห้องน้ำอะไรให้เราเราก็สามารถ เอาข้อมูลพวกนี้ ไปคุยกับช่างได้นะครับเพื่อที่แนะนำให้ช่างเขา ใช้วัสดุแบบนี้แบบนี้แบบนี้อ๋อได้ความรู้มาจากตรงนั้นตรงนี้นะได้ความรู้มาจากลุงช่างว่าลุงช่างแนะนำแบบนี้มันแข็งแรงนะครับและ ก็ไม่แพงมากนะครับก็ถือว่าประหยัดพอสมควรนะครับ <coughs> ทั้งเทพื้นเทอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่ตีไปที่ไปคร่าวๆเลยพี่ อ่าพี่ อนุวัฒน์แจ้งไปนะครับก็รวมแล้วห้องหนึ่งก็ประมาณ สองหมื่น บาทเนี่ยนะครับเราตีไปประมาณ สองแสน เนี่ย นะครับ สองแสน บาทเนี่ย ถือว่าเป็นราคาที่ ถูกมาก นะครับสำหรับการทำห้องน้ำ ใน พื้นที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับสิบห้องถือว่าเป็นห้องน้ำที่ใหญ่ นะเราตีไป สองแสน เนี่ย ถือว่าถูกมากนะครับไม่รวมค่าช่างนะครับ นี่แค่เฉพาะค่าวัสดุอุปกรณ์เราสามารถใช้งานได้เลยนะครับอันนี้ลุงช่างคิด คิดเผื่อ นะครับคิดเผื่อนิดนึงนะครับคิดเผื่อนิดนึงนะครับ เพราะว่าการทำงานนะครับการทำงาน คิดแบบผู้รับเหมานะครับคิดแบบผู้รับเหมา หรือคิดแบบวิศวกร นะครับคิดแบบวิศวกรที่เขาออกแบบอะไรต่างๆเขาจะมีสำรองจ่ายนะลุงช่างจะ สำรองจ่ายสักห้าหมื่นบาทนะ เผื่อขาดเผื่อเหลือนะครับก็เรียกว่าเผื่อขาดเผื่อเหลือสำรองจ่ายอีกห้าหมื่นบาท นะ ก็เท่ากับว่าห้องน้ำสิบห้องเนี่ยเราตีไปเลยว่า เราจะใช้งบประมาณประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับอันนี้ สำรองจ่ายต้องมีนะครับ นะต้องมีเพราะว่าถ้าเกิดมันขาดเหลือมันมันจะ เกิด อ่าเป็น อะไรอ่ะเขาเรียกว่า จาชิ แตนซ่าเขาอยู่นู่นนะ เพิ่นมาเอาผ้านี่ นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่จะร่วมนะครับ เป็นเจ้าภาพ นะในการทำห้องน้ำนะครับสายบุญ นะครับสายบุญทั่วโลกนะครับ เอฟ ซี ทั่วโลกที่ดูไลฟ์สดนะครับของช่องมนโอมช่องแอนแฟมิลี่แล้วก็ช่องป้าไทยบ้านนะครับไทยบ้าน Channel นะครับก็ สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามนะครับทักเข้ามานะผ่านยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องอนุวัตศูนย์หนึ่ง Channel ปุ๊แม่น้องหมิวนะครับ แอนแฟมิลี่นะ ไทยบ้านนอกเด้อนะครับเสือพาไปนะครับป้าไทยบ้าน Channel นะครับย่าชิกกกอก นะครับหรือยูทูบเบอร์นะครับที่อยู่ อ่า สี่กอนะครับไม่ว่าจะเป็นเบ้นกกอกนะครับแม่พีสาวปาน แล้วมีใครเหรอ พ่อออฟแม่ออฟนะครับ ทุกช่อง
ช่างตั้ม
ฮะ
พอลลี่
อ่าพอลี่ช่างตั้มนะครับ
พี่แดง
อ่าแล้วก็แดง Channel นะต่างๆที่ที่อยู่สี่กอก็สามารถติดต่อทักเข้ามาได้นะครับเพราะท่านติดตามช่องไหนก็
เสือพาไป
บอกวัตถุประสงค์มาว่าอยากร่วมเป็นเจ้าภาพในการทำห้องน้ำ นะครับก็แจ้งเข้ามาได้นะครับแล้วให้ YouTube แต่ละช่องนะครับทำคลิปส่งไปให้ท่านเห็นว่าได้มีการส่งมอบนะครับ อย่าง เมื่อเช้ามีแม่จำเนียนนะครับโทรศัพท์มาหาลุงในเช้าบอกว่าอยากจะ ร่วมเป็นเจ้าภาพทำห้องน้ำนะครับ ห้าพัน บาทนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่จำเนียนนะครับนะครับขอเอ่อ
สาธุ
อนุโมทนาสาธุกับแม่จำเนียนนะครับที่อยากจะ ทำห้องน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับที่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ และเมื่อวานก็มีคุณ อ่า คุณบัวชมพูคุณจิวนะครับดรจิวเนาะ นะอ่าให้ผ่านพี่นวัดมา หนึ่งหมื่น บาทนะครับท่านแรกนะครับแล้วก็จะมี ของ อ่าเจ๊คำมอนนะครับเจ๊คำมอนเมื่อวานผ่านพี่นวัดมาอีก
นี่เมื่อวานตลาดนัด
หกพันบาทนะครับแล้วก็
ไม่เป็นไรเถอะค่อยทำคลิป
ของคุณอะไรกึดนอกเนี่ย
เออไม่ดูไม่สูงขนาดนี้เลย
ลุงช่างจำชื่อท่านไม่ได้แล้วนะครับโอ้แย่จริงๆนะครับ
ขนาดนี้แหละ เรารอเร็วขุมขน
แย่จริงๆสมองเริ่มเริ่มที่จะจดจำอะไร ได้น้อยลงนะครับเพราะว่าอายุมากยิ่งขึ้นนะครับต้องบอกว่าความหล่อลดน้อยลงนะครับ ก็คือ อ่าจำได้แต่นามสกุลกึดนอกแล้วก็ ใครอีกท่านหนึ่งนะก็ต้องขออภัยด้วยที่จำท่านไม่ได้นะครับ ก็เพิ่มมาอีก สองพัน บาทเมื่อวานผ่านพี่นวัดมานะครับรวมเบ็ดเสร็จเมื่อวานเป็น แปดพัน บาทนะครับตอนนี้เรามี อ่า ทุนสำรองอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ก็จะได้ เตรียมพื้นที่เลยนะครับ วันนี้ก็จะติดต่อรถ นะครับติดต่อ อ่า ขั้นตอนในการทำครั้งแรกก่อนนะครับนะ ก็ ส่วน YouTube นะครับ YouTube ทุกช่องนะครับ YouTube ทุกช่องที่ ที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง เสือพาไปแอนด์แฟมิลี่ป้าท้ายบ้าน Channel นะครับย่าชีกกอกนะไทยบ้านนอกเด้อเสือพาไปอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง Channel ผู้แม่น้องหมิวนะครับ ลุงช่างก็อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับ
อืมเมื่อวานนี้ยังก็หลับแทง
เตรียมเงินไว้นะครับ อยากให้ทุกคนเตรียมเงินไว้ช่องละ หนึ่งพัน บาทนะเป็นอย่างน้อยนะครับให้เราได้
สาธุค่ะ
มีส่วนร่วมนะครับในการทำห้องน้ำเมื่อวานก็ปรึกษาพี่นวัดแล้วว่าทุกคนควรจะ ให้ความร่วมมือนะเพราะเราใช้ห้องน้ำด้วยกันเนาะนะครับขนาด เอฟ ซี ที่เขาอ่าไม่ได้มาใช้ห้องน้ำกับเราทุกวันนะครับเขายัง อ่าเขายังร่วมเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันขนาดเราไปทำบุญตามวัดต่างๆนะครับวัดละร้อยสองร้อยวัดละสี่ห้าร้อยเราทำนะในแต่ละปีอันนี้เราทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมและเป็นสถานที่ที่เราอยู่ด้วยนะครับ ส่วน YouTube กกอกไม่ว่าจะเป็นสาปานแม่เบ้นนะครับแม่พี่พ่อออฟแม่ออฟนะครับ พี่แดงตั้งตั้มพอลลี่ก็มาร่วมด้วยก็ได้นะช่างพงก็มาร่วมด้วยก็ได้นะ หรือใครอีกอะที่เป็น YouTube อะนะลุงช่างอ่าแม่ดาลืมแม่ดาไปนะแม่ดานะก็ ถ้าได้ยินแล้วก็ดูในไลน์นี้แล้วกันนะครับนะก็อยากให้ทุกคนได้ร่วมกันนะครับ นะเพราะว่า ถ้าเราเป็นเจ้าของพื้นที่เราไม่เราเราไม่ทำเลยมันก็จะดูน่าเกลียดเนาะนะครับ นะ มากันครบหมดแล้วมั้ง องค์ประกอบ โอ้วน